ชาวราศีมังกรฮะ เป็นหนึ่งใน2ราศีครับในช่วงวันที่1ถึง7นะครับกันยาที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ และมีเรื่องดีๆที่ใจฟูที่น่าชื่นใจนะฮะผสมลงไปด้วยกันนะครับคือไม่ใช่มีแต่เรื่องแย่ๆนะฮะ มีเรื่องดีๆฮะแทรกเสริมพอสมควรนะครับแต่ว่าเราจะรู้ว่าโอเคเรื่องที่ต้องระวังนะฮะมันก็ได้เซฟ เหตุจะต้องเกิดให้หายไปได้แล้วก็เรื่องดีๆเราก็จัดใส่เต็มนะครับมันก็จะกลายเป็นโอเค มันก็เป็นสัปดาห์ที่ดีขึ้นได้นะครับโอเคครับมาเริ่มนะครับ นี่เข้าสู่เดือน9แล้วนะฮะไวเหมือนกันนะ เรื่องแรกครับที่ต้องโฟกัสก็ที่เรื่องต้องระวังนะฮะคือเรื่องของการพูดคุยนะครับการสื่อสารฮะเพื่อนๆขีดเส้นใต้เลยครับการสื่อสารการนัดหมายการพูดคุยการเจรจานะครับการยื่นเอกสารการทำหนังสือ จะมีอุปสรรคก่อนเสมอ หรืออย่าประมาท มันมีดวงหลุดตกหล่น มีดวงคนเข้าใจผิดสื่อสารไงฮะหรือยื่นหนังสือแล้วมีดวงประเภทแบบว่า มีอุปสรรคนะฮะหรือว่าหลุดหลงลืมบางทีมีลืมเซ็นบางเรื่อง ลืมเอกสารบางข้อหรือถ้าส่งงานกับหัวหน้านะครับบางทีระวังทำไม่ทันนะฮะพยายามโฟกัสเป็นพิเศษนะครับ ผมเลยดูว่ามันจะเป็นเรื่องงานก็ได้ถูกไหมครับ แต่ว่าดูจริงๆนะผมดูว่ามีตัวช่วยและมีทางแก้ทางออกดาวการงานของเราคือดาวพระศุกร์ได้โคจรได้ตำแหน่ง ราชาโชคนะฮะ คืออุปสรรคมาราชาโชคคือ มีคนช่วยเหลือตามมาที่หลัง หรือมีทางแก้ทางออกตามมาที่หลังนะครับนั่นเป็นเหตุผลทำให้ ในช่วงนี้เพื่อนๆต้องระมัดระวัง เป็นพิเศษนะครับการทำการต่างๆการแก้ปัญหาต่างๆการทำเรื่องสำคัญสำคัญต่างๆนะครับ ต้องแบบรัดกุมทำกันบ้านแล้วก็อย่าประมาท ทำงานล่วงหน้าเอาไว้ก่อนก็ดีเผื่อมีอะไรที่มันหลุดตกหล่นเราจะได้มา มีเวลาแก้ไขนะฮะ นี่คือจุดเด่นที่เราสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ การเจรจาที่บอกอุปสรรคนะครับ ดาวพุธคือการเจรจาพูดคุย โคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะนะครับ ก็การตีความหมายผิด บางทีเราคุยกับ คนทำงานหรือคุยกับใครนะฮะ คนเขาเข้าใจผิดนะฮะภาษาเราอาจจะเป็นภาษาที่ตรงไปตรงมาแต่เขาบอกว่าโอ้โหทำไมเราพูดแข็งจัง ทำไมเราพูดแรงไปทำไมเราพูดไม่เข้าใจทำไมเราพูด ประมาณเหมือนกับว่า คุยแล้วเข้าใจไม่ตรงกันนะฮะฉะนั้นเพื่อนๆครับจังหวะดาวมาลักษณะแบบนี้ครับผมก็เลยมองว่าถ้าเพื่อนคุยเนี่ยพยายามนะฮะรักษาคำพูดนิดนึงหรือว่าใช้วาทศิลป์นะครับเพื่อนๆลองนึกถึงเขาวาทศิลป์นะฮะพยายามใช้วาทศิลป์นะครับ มันไม่ใช่จำเป็นต้องอ่อนผ่อนตามนะฮะแต่ว่าบางทีมันอาจจะเป็นคำที่ใช้นะฮะมันต้องแบบซอฟๆเบาๆนิดนึงหรือว่าตรงไปตรงมาแหละแต่ว่าใช้ภาษาที่นุ่มนวลนะฮะใช้ภาษาที่น่าฟังนะครับคือเราไม่ได้แบบต้องการเอาใจใครนะฮะเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องการมีปัญหา ตามมาจากนี้นะฮะเราพูดเราคุยเราสั่งงานต่างๆเราก็ให้มันจบนะครับในเรื่องที่ เราพูดแล้วก็ให้เขาโฟกัสในเนื้อหา เขาจะไม่ต้องมาโฟกัสเรื่องน้ำเสียงไม่ต้องมาโฟกัสเรื่อง คำพูดหรือว่ารูปแบบในการพูดนะครับนี่ฮะคือตัวนี้คือมันจะทำให้เกิดการ ทะเลาะเบาะแว้งหรือเกิดความราบรื่นอยู่ที่วาจานะครับเน้นเรื่องวาจา พุทธคือปากวาจาโคจรมรณะ มันมีคนตีความหมายผิดนะครับหรือบางทีนะมันมีอย่างนึงคือ เรียกว่าเอกสารหลุดตกหล่นนะฮะ บางทียื่นเอกสารไป รอตั้งนานไม่เสร็จสักทีแท้จริง มันก็ส่งอีเมลนะฮะกลายเป็นหล่นที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ หรือส่งเอกสารส่งข้อความไปนะฮะไปอยู่ใน ถังขยะนะครับไม่ได้อยู่ในแบบเปิดแล้วมาไม่เจออย่างเงี้ยครับคือง่ายๆ การสื่อสารทุกประเภทนะครับการสื่อสารต่างๆ แต่ถ้าทั่วไปนะครับบางทีเราส่งไลน์ไปนะฮะเอา บางทีเน็ตไม่มีนะครับหรือตกหล่นอะไรก็ไม่รู้นะมันก็เกิดเหตุกิ๊กกักเรื่องของการส่งข้อความการส่งหนังสือการทำสัญญาการนัดหมายการเจรจา ข้อความหลุดตกหล่นส่งไม่ครบเซ็นไม่ครบไม่เห็นไหม การสื่อสารนะฮะอะไรครั้งนั้นเลย ระวังโทรศัพท์เสียนะฮะช่วงนี้มันมีเรื่องของ โทรศัพท์สูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังเครื่องใช้ไฟฟ้าช่วงนี้นะครับดาวอาทิตย์โคจรมรณะเล็งดาว ราหูนะครับแล้วก็เล็งดาวเสาร์นะครับช่วงนี้เดี๋ยวจะเจออุปกรณ์ของใช้ของเรานะฮะมันสูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังเป็นพิเศษแล้วก็ อีกอย่างนึงครับในช่วงนี้ลองคนเข้าใจผิดแล้วก็คนใส่ร้ายใส่ความนะครับ เพื่อนๆต้องระวังนะฮะบางทีพวกปั่นนะครับบางทีเราก็ไม่อยากมีศัตรูแต่ว่า มักมีเรื่องมาหาบ่อยเหมือนกันนะสังเกตไหมฮะคนมังกรนี่ไม่ค่อยพูดนะแต่พูดทีพูดหนักพูดแรงนะฮะ ฉะนั้นตอนที่ไม่พูดนะฮะบางทีเขาก็ไม่เกรงใจเรานะครับฉะนั้นเพื่อนช่วงนี้ทำอะไรก็ตามต้อง รัดกุมรอบคอบนะฮะแล้วก็ถ้าสมมติว่า มีคนเข้าใจผิดนะฮะเราสามารถจะชี้แจงนะฮะหรือมีเอกสารมีอะไรที่มันชี้แจงได้ก็ชี้แจงนะครับ โอเคนะฮะ สังเกตไหม มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับที่ต้องระวังเนี่ย มันเป็นเรื่องน่ารำคาญ เป็นเรื่องน่าหงุดหงิดนะฮะ คือเราทำงานนะฮะแล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าคนดันว่าโอ้ทำให้เรา เสียความรู้สึกอีกแล้วอะไรเงี้ยฮะนี่ครับคือต้องระวังนะครับ อย่ามีศัตรูนะครับแล้วก็อย่าสร้างศัตรูนะฮะแล้วอย่าให้ใครมาสร้างเราเป็นศัตรูของเขาด้วยนะฮะพยายามโอนอ่อนผ่อนตามนะครับคือมันเหนื่อยถ้ามีศัตรูมันเหนื่อยโอเคนะครับ เนี่ยมันเหมือนกับเป็นเริ่มต้นศักราชหรือสัปดาห์นะฮะหรือต้นเดือนที่ มันจะมีศัตรูในช่วงนี้ได้เราพยายามเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับโอเคเนาะ ต่อมาครับมุมดาวนะฮะในช่วงนี้ มันมีดวงนะครับข้อดีนะหนึ่งคนช่วยเหลือนะฮะมีแน่ๆมีเรื่องอะไรก็ตามสุดท้ายจะมีคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาข้อ2นะฮะดาวศุกร์คือดาวการงานโคจรเป็นราชาโชค มีข่าวดีๆอาจจะมีงานใหม่ๆงานพิเศษหรือได้ไปในที่ที่เราอยากไปบางครั้งอาจจะมีงานที่ เราทำและสร้างชื่อนะฮะ เราทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับเราทำแล้ว มันสามารถแก้ปัญหาต่างๆนานาได้นะครับคือมันสร้างชื่อสร้างเครดิตสร้างผลลัพธ์หรือสร้างผลงานที่น่าพอใจ ก็แหม ปลื้มนะครับแต่กว่าจะได้เนี่ยปวดหัว ก็เหนื่อยๆนะฮะเรื่องคนหน่อย ก็พยายามทำงานเต็มที่นะโฟกัสเรื่องงานอย่าโฟกัสเรื่องปากนิสัยใจคอคนแต่ต้องระวังคน นะครับระวังได้นะฮะเหมือนกับ งูพิษนะฮะคนบางคนเป็นงูพิษนะฮะ เรารู้นะฮะว่าเราไม่ทำอะไรเขาหรอกนะฮะแล้วเราก็รู้ว่า ถ้าอยู่ใกล้มีปัญหาแน่ๆนะฮะทั้งที่เราไม่ทำอะไรบางทีเขาก็ทำเรานะฮะฉะนั้นช่วงนี้เราก็ต้องระวังนะฮะ ทำอะไรก็ตามต้องระวังคนนะครับ ข้อดีอย่างนะฮะคือมีโอกาสได้เงินพิเศษนะครับ ดาวเสาร์ราหูนะฮะมันมีโอกาสได้เป็นเงินพิเศษหรือบางคนเป็นเงินที่เงินก้อนอย่างไรหรือว่าบางทีซื้อมาขายไปซื้อขายได้เปลี่ยนสำเร็จ แล้วก็มีเรื่องของรายรับที่คาดไม่ถึงก็มีเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็อาจจะได้ซื้อของถูกใจนะฮะแล้วก็ใช้เงินคุ้มค่านะครับเพราะว่าเรื่องเงินหรือทรัพย์สินเงินทองมีอะไรพิเศษพิเศษเกิดขึ้นนะฮะและมีคนมอบของขวัญของรางวัลของพิเศษ ก็ถือว่าชื่นใจนะฮะเห็นไหม เรื่องดีๆก็มีใช่ไหมครับแล้วก็ประการต่อมาครับในช่วงนี้ฮะเสน่ห์แรงนะฮะช่วงนี้เวลาถ้าใครโสดช่วงนี้เวลาคุยกับใครคนรู้สึกดีชอบคุยมันจะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ ส่วนคนที่มีคู่แฟนนะฮะดาวความรักช่วงนี้ก็เด่นนะฮะ มีเรื่องให้ชื่นใจเรื่องความรักนะ มีอะไรให้แบบคุยแล้วมันสบายใจคุยแล้ว มีโอกาสนะครับไปไหนมาไหนด้วยกันปรึกษาหารือช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีปัญหาเรื่องงานก็ เล่าระบายบางอย่างได้บ้างนะฮะหรือขอความช่วยเหลือหรือบางทีขอความคิดเห็นหรือบางทีแค่ระบายเฉยๆก็พอแล้ว ก็ดวงแฟนก็โอเคนะฮะเรื่องเงินกับเรื่องของความรักมันดีนะ ผมว่าเรื่องเงินกับความรักอะถ้ามันดีหรือเรื่องครอบครัวถ้ามันโอเคนะ มัน ปัญหามันหายไปเยอะนะหรือว่าความหนักใจมันหายไปเยอะนะ เรื่องงานเรื่องคนเรื่องอะไรแบบโอ้คนงี่เง่าช่างมันเถิดนะครับรับมือได้นะฮะถ้าคนของเรายังอยู่ข้างๆเรา ถ้ามีเงินให้ใช้ตลอดเวลาได้ซื้อได้กินได้ช็อปชื่นใจได้กินขนมหวานได้ทานของอร่อย เราก็ปลื้มแล้วนะก็เนี่ยครับมันก็ได้ตามนี้นะฮะก็ถือว่าเห็นไหมมันเป็นเรื่องระวังก็เรื่องระวังของเขานะฮะ แต่เราพอรับมือได้เรื่องดีๆเนี่ยชื่นใจกว่าผมว่านะฮะ แล้วก็ ช่วงนี้พูดถึงเรื่องของอร่อยมีวันนี้เป็นช่วงนี้มันจะมีเรื่องของ ได้พาไปมีคนพาไปทานของอร่อยหรือได้ไปในที่ที่เราอยากไปนะฮะหรือได้ไปในที่ที่เราอยากไปมานาน อะไรอย่างนี้นะครับมีคนพาไปเลี้ยงนะครับก็โอเคนะฮะแล้วก็อาจจะได้ซื้อของถูกใจเงี้ยก็ได้นะครับแต่สุขภาพร่างกายระวังเรื่องของโรคประจำตัวนะฮะแล้วก็พักผ่อนนอนไม่พอแล้วก็เรื่องของ การอักเสบตามร่างกายนะฮะระวังของหวานนิดนึงนะครับ โดยรวมเป็นเรื่องดีๆเพราะคนเรื่องไม่ดีผมว่านะ แต่เรื่องไม่ดีคือมันวุ่นวายคนนะฮะเรื่องคนเอานะฮะมันก็ผ่านไปสัปดาห์เดียวนะฮะโดยรวมมีเรื่องดีๆกว่าเงินหมุนได้ก็โอเคละนะครับโอเคครับเพื่อนๆครับขอให้โชคดีนะฮะ เป็นสัปดาห์ที่ อยู่ใน2ราศีต้องระวังจริงๆผมอยากเอาไปอยู่ในโซน1ใน4ราศีฮะที่ดวงดีนะฮะ ในสัปดาห์นี้ด้วยนะแต่ที่ต้องระวังก็ต้องระวังเอานะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆขอให้โชคดีครับผมว่าผ่านไปได้แน่นอน เก่งอยู่แล้วเรานะโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสู้ต่อ สวัสดีครับ